น้อย โพธิ์งาม ยื่นคำขาดนี้ให้ หญิง รฐา หลังแต่งมานานไม่มีลูกให้แม่อุ้ม แม่น้อย โพธิ์งาม เคยประกาศยื่นคำขาดกับลูกสาวอย่าง หญิง รฐา เรื่องมีทายาทว่าถ้าลูกมีหลานให้อุ้มจะยอมวางสากวางครกส้มตำ แต่ดูเหมือนตอนนี้เจ้าตัวจะปลงมากขึ้นแล้วหลังลูกสาวแต่งงานมานานหลายปี แต่ก็ยังไม่มีลูกสักที โดยแม่น้อยเผยว่า เราเคยทะเลาะกันเรื่องจะมีหลานนี่แหละ แล้วเขาก็ไม่มีให้สักที ก็เลยแย้งกันว่าถ้าเธอมีลูกฉันจะวางสาก แต่ถ้าเธอไม่มีฉันจะตำสากต่อไป ต้องวัดกันตรงนี้ จริงจังเลย ถ้าเธอท้องฉันวางสากเลย กดดันไม่กดดันไม่รู้แหละ เราก็บอกไปอย่างนี้ บอกแล้วว่าอย่าพูดเดี๋ยวของขึ้น แต่เขาไม่มีสักที จนตอนนี้เฉยๆแล้ว เห็นเขามีความสุขแม่ก็ดีใจไปด้วย เห็นเขาเหนื่อยมานานมากกับแม่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับแม่มาตลอด ถ้าเขามีลูกป่านนี้คง 4-5 ขวบไปแล้ว ตอนนี้เราก็เฉยๆ แม่ก็ 70 แล้ว ก็บอกเขาถ้าหากอายุมากกว่านี้ แม่ไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้ว ก็ไม่เป็นไร จ้างเขาเลี้ยงได้ถ้ามีจริงๆ ตอนนี้ความหวังลดลงแล้ว อยากได้ไหมก็อยากได้ ไม่มีก็ได้ มีก็ได้ มันเฉยๆแล้ว เพราะเรารักลูกเรามาก รักน้องหญิงมาก พอเห็นเขามีความสุข อย่าเอาภาระไปให้เขาเลยดีกว่า มีลูกก็เป็นภาระเลยนะ เขาต้องห่วง หญิงไม่เคยมีความสุขเลย ก็ให้เขามีบ้าง ตอนนี้แฮปปี้กับพี่ตุล พี่ตุลก็ดีด้วย พาไปนู่นไปนี่ พอเขาเห็นว่าแม่สนุกกับขายของเขาก็ปล่อยแล้ว เมื่อก่อนเขาขวางมาก